มาครับ วันนี้อยู่กับ Ping Lakha Chanel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวชุดเครื่อง ซี บี อาร์ ตัวหัวฉีดนะ ชุดนี้เป็นของวัยรุ่นสุโขทัยนะ เอาเป็นแบบยกระบบไปถึงคือใส่โซนิกได้เลยนะ ก็คือสมมติว่าเราขับโซนิกเครื่องเดิมอยู่ ยกเครื่องเดิมลงแล้วก็ยกชุดนี้ใส่เข้าไปนะ ก็คือใส่ได้เลย แทบไม่ต้องไปจ้างช่างเลยนะ เพราะว่าเซตนี้คือเราทำมาให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะ ว่าเซตนี้ได้อะไรบ้าง อันดับแรกผมขอแนะนำให้ดูเครื่องก่อนนะ เครื่องของเรานั้น overhaul ใหม่นะ อ่ะ ตากล้องเข้ามาใกล้ๆ ถ่ายเครื่องให้ดูหน่อยครับ เครื่องอันนี้ที่มีเห็นพวกรอยกาวรอยอะไรพวกนี้คือเราผ่าเครื่องเช็คข้อเหวี่ยง เช็คเกียร์เช็คทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปถึงก็คือใช้งานได้เลยยาวๆ ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นว่าเครื่องจะได้มาไม่สวยนะ คือเครื่องทุกตัวเราฟิตแล้ว แล้วก็ลูกสูบเราก็ฟิตให้ใหม่นะครับ อ่ะเครื่องอันนี้ก็คือสภาพเครื่องสวยๆครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคตากล้องถอยไว้ แล้วก็ในชุดเครื่องชุดนี้ที่ที่ผมขายให้ไป ชุดไฟเราไล่ให้แล้วนะ เนี่ย คืออันนี้คือชุดไฟของ ซี บี อาร์ นะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหัวฉีดเนี่ย ก็คือตรงรุ่นกับเครื่องมันเลย แล้วก็ผมทำการ wiring สายให้มันใส่กับ โซนิกได้เลย ก็คือปลั๊กตรงจุดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง อันนี้คือคร่าวๆก่อน มาดูเลย อันดับแรกที่จะได้ไปหนึ่งคือเครื่อง เครื่องเรามีเอกสารนะ มีมีเล่มมีเอกสารครบนะ แล้วก็ ตัวที่สองก็คือนี่เลย ถังน้ำมัน เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบ ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันโซนิกนะ เป็นถังน้ำมันมือสองนำมาแปลง ถังทุกใบ ถังทุกใบจะผ่านการแช่น้ำยากัดสนิมนะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> เดี๋ยวร่วง <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ขาย อ่ะถังทุกใบมันจะผ่านการแช่น้ำยากัดสนิมนะ สีพวกนี้มันก็เลยถลอกลอกล่อนเพราะมันโดนน้ำยากัดสนิม แต่ในสนิมเราไม่มีถัง ก็คือว่าตอน ได้ถังน้ำมันไป ก็ควรที่จะล้างทำความสะอาด และทำสี และทำสีให้เรียบร้อยก่อนใช้งานนะ เพื่อที่ปั๊มติ๊กเราจะไม่ตัน ก็นี่จะมีถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เหยียบเข้าไปก่อน จะได้โชว์ด้วย แล้วก็ได้ถังน้ำมันแล้วก็ได้ปั๊มติ๊ก ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มติ๊กใส่ได้เลยตรงรุ่นนะ ของถังน้ำมันของเครื่องเลย มีเรือนไมล์ให้นะ ตัววัดความเร็ว ตัวนี้ก็ใส่ที่ล้อหน้าโซนิก เจียร์ที่ เจียร์ที่อ่าเดือยดุมนิดนึงใส่ได้เลย นะ สายกาว รีเลย์สตาร์ทนะ ใส่เส้นใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า เมื่อกี้นี้หม้อน้ำไม่ได้ทำรีวิว มีพัดลมให้พร้อมนะครับ ส่วนสายสายน้ำของเครื่องชุดเครื่องตัวนี้นะ คือชุดเครื่องผมลืมลืมหยิบสายสายสายหม้อน้ำมาเดี๋ยว มีให้ด้วยในนี้จะไม่เห็นสายหม้อน้ำแต่ว่าผมมีให้นะครับ โอเค แล้วก็มีสวิตช์ ซ้ายขวาอันหยิบเกินมาอันนึงนี่สวิตช์ซ้ายขวาที่แฮนด์ สองข้าง นะ สวิตช์แฮนด์ซ้ายขวาสองข้างวาล์วน้ำวัดอุณหภูมิตัวลิ้นเร่งตัวคอยไฟ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเนี่ยครบชุดเลยไปถึงก็คือจับสายได้เลยเซตนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะรวมจัดส่ง เครื่องมีประกันนะครับซื้อไป ข้อตกลงของเราในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วันให้ลูกค้าต้องยกขึ้นภายใน เจ็ดถึงสิบ วันถ้าลูกค้าไม่ได้ยกเครื่องขึ้น สตาร์ทภายใน เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราจะไม่ได้ประกันให้เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้ายกเครื่องซื้อซื้อซื้อเครื่องเราไปแล้วได้รับเครื่องขึ้นกับรถแล้วแล้วเครื่องมีอาการเสียงดังควันไหลน้ำมันรั่วซึมติดต่อหาเราเราดูแลให้เคลมให้ถ้าข้อเหวี่ยงดังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะเกิดการผิดพลาดจากทางเทคนิคในการ maintenance เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยแต่ถ้าในกรณีลูกค้าเอาไปขับแล้วลูกเบรกอันนี้ลูกค้าต้อง เสียเงินซ่อมเองนะครับก็จะประมาณนี้ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ย้ำอีกทีหนึ่งนะ เป็นของวัยรุ่น เอ่ออันนี้ไม่ใช่สุโขทัยอันนี้ของพัทยาลืมไปขอโทษทีอันนี้ของพัทยานะ อันนี้ของวัยรุ่นพัทยาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่อยากได้เครื่อง ซี บี อาร์ ตัวหัวฉีดราคานี้คือเจ็บทีเดียว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็คือว่าไปถึงก็คือติดตั้ง ได้เลยแทบไม่ต้องจ้างช่างแล้วสายฟงสายไฟทำให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อ่ามีประกันให้ด้วยนะไม่ต้องลุ้นว่าเฮ้ยซื้อเครื่องมาแล้วเครื่องจะขี่ไม่ได้เครื่องดังนะของเรานี่คือพร้อมใช้คือพร้อมใช้นะครับล้างให้สะอาดอย่างนี้เลยสดๆอย่างนี้เลยดูกิ๊บไหมกิ๊บไหมอ่ะตากล้องมาดู ดูตรงนี้กิ๊บไหม กิ๊บไหมใหม่ไหม ล้างให้กิ๊บๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ ใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมอีกทีหนึ่งนะวันนี้ไปก่อนเอามารีวิวให้ดูคร่าวๆนะจ๊ะจุ๊กรู